ซี่โครงหมู spicy โอ้เบลเลยเลย ว่าเท่
เอาแค่นี้ก่อน
อันนี้เป็นแบบที่เรากดสั่ง โอไฮโย เช้านี้วันที่สิบสามไม่ใช่วันที่สิบสามนะสิบสามวันแล้วที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเช้านี้เรามาเข้าเมืองโตเกียวกันเหมือนเดิมหลังจากที่เราไปเที่ยวกันแบบชำฟูจิชำคามิโคจิสวยมากฟูจิก็เห็นแบบช่ำๆทั้งสองวันเลยแต่วันนี้เราเข้าเมืองโตเกียวมาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่อเมโยโกะตลาด
จิ
ตลาดอเมโยโกะ Ueno
ใช่ขับรถชำ
วันนี้เรามากินข้าวก่อนแล้วเราเราก็ไปเดินช็อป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 ก่อน
ช็อปให้ฉ่ำ
ใช่วันนี้วันที่สิบเอ่อ
สิบสี่
วันนี้วันที่สิบห้า
สิบห้า
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังอยู่โตเกียวอยู่แล้วก็ช็อปให้ฉ่ำเดี๋ยวเราก็กลับแล้วบินกลับวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะจ๊ะ ไปดูว่ามีอะไรน่ากินมั่งในเดินเข้ามาในตลาดอเมโยโกะแล้วก็เลือกร้านเลยที่มันแบบเยอะๆซ้ายมืออะ
หมอ
อะไรนะ
อยากกินส้มตำ
โอ้ยก็ไปกินที่ไทยก็ได้
ร้านเมื่อกี้มีป่ะส้มตำอ่ะ
ไม่มี
หรอ อ้าว โอ้มาแล้ว
ว้าวของเธอ
อื้อหือ もうこれか、これですね。
ว้าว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 
熱い。熱いです。気をつけて。
โอ้
ありがとうございます。
ありがとうございますอือหือเขาแบบ spicy
สไปซี่เหรอเขาขอชิมก่อนได้ไหม
ได้ใช่ไหมเราขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
หรือว่า ได้
ซี่โครงหมู spicy สองดู โปะมาด้วยเต้าหู้
อืม
spicy ไหม
อืม
อร่อยไหม
อืมโคตรดีอ่ะ อืม แหวกนะ
ไหนลองเอาตักข้างล่างนะ
แป๊บนึงมันเข้มข้นมาก อืม จะว่าถูกใจเลย
เอาไหน
ไหนหมูอ่ะ
หมูอ๋อนั่นไงอ๋อมีแค่นี้เหรอวะ
หมูน้อย
ใช่เหรอ
ใช่
เอาโดนหลอกแล้วเนี่ย
อืม อร่อยมาก
อืม
ให้ สิบคะแนน
อืม อร่อยไหมข้าว
อืม อร่อย
อืมอืมอืม
ผมชอบ
ทำไมข้าวแข็งอ่ะ
ไม่รู้เหมือน
ข้าวแข็งมากเลย แข็งมากเลยข้าว แต่หมูอร่อย
อืม
เต้าหู้ อิ่มแล้ว ไปตะลุยกันต่อในอเมลโยโกะ น่าจะไปเล่นปาจิงโกะก่อนนะ ยังไม่เดินตอนนี้เลยทุกคนร้อนมาก ตอนนี้ เที่ยงสิบเอ็ด ดูแดดดิ ญี่ปุ่นหน้าร้อนก็ร้อน เฮ้ย ไอติมกี่โคนแล้วเนี่ย
สองเอา เรากินทุกวัน
น่ากินไอติม
อันนี้ไอติมชาเขียวที่อเมริโยโกะอร่อยมาก
เออ
ร้านนี้มีดารามากินใช่ไหมหนึ่งคน
ใคร
ไม่รู้จัก เห็นมาติดรูปอยู่หน้าร้าน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ซูชิหน้าล้น Ueno รอคิวอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วก็ไปสั่งกันหิวมากเลยตอนนี้ หลังจากที่กินข้าวเช้าไปแล้วก็ ยังหิวอยู่พอกินนิดเดียว ตอนนี้เราได้คิวแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะหยิบสักอันหนึ่งก่อนนะ มีอะไรน่ากินมั่ง โอ้ย โอ้คนล้นอ่ะอันโน้นอ่ะ อันปูอัดอะเธอคนล้นอ่ะ ว้าว หรือว่าเราจะเอาเป็นแบบสั่งก็ได้นะ แต่ว่าเขาจะเอาแบบนี้ โอ้
อันนี้หยิบเขาเขาก็คิดเป็นจานเหรอ
ใช่ อุ้ยโฮตาเตะ อันนี้แบบเป็นสั่งเอา เดี๋ยวเขารอก่อนเฮ้ยปลาไหล เบลอ อันนี้อะไร แซลมอน
กินน้องไหม
เป็นน้องไหม น้องส้ม
กินน้องไหม
เนี่ย
น้องแซลมอน
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะที่รัก shellfish โอ้โห
เดี๋ยวเสิร์ฟชาก่อน
เอาเนี้ยแหละเหรอ อืม โอ้เบลอเลย
อือหือนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> โอ้ดูปูอัดดิ
โอ้
ปูอัดดิ
เอาไหม
แมว เขาจะกินอันนี้
ไข่ปลาเหรอ ไข่ปลาแซลมอนไหม
ไข่กุ้งหรือเปล่า
ไข่กุ้งเหรอ
เฮ้ยกุ้ง เอากุ้งไหม อืม หลากหลายนะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กุ้งไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นปลามั้ง
อืม จริงๆต้องส่องดูว่ามันเป็นปลาอะไร
ใช่ สอง
อุ้ยหอย หอย อู้ ซีฟู้ด ให้รักสองให้เลย อันนี้ อันนี้ ไปละ ไม่ทันละ
ซ้ายหรือขวา สลัดปลาทูน่า
ไม่ใช่ โหปลาไหล
ผ่านหน้าเข้าไปสองอัน อ๋อ อันไหนที่จะมา
ปลาไหลปลาไหล ว้าว
อาหารทะเล
ปลาทรายแดง โอ้ยทุกคนเอาแค่นี้ก่อนนะ สามคำเดี๋ยวกินไม่หมด แล้วเขาจะจะสั่งทูน่า ว้าว นี่ไง เขาจะเอาใน มากุโระ นี่ วาซาบิ โอเค หนึ่งออเดอร์
ต้องเช็คเอาท์ไหม
ออเดอร์ โอเค แล้วก็รอ ระหว่างรอกินอันนี้รอก่อนนะ
ใส่น้ำชาใส่น้ำชา
เธอต้องใส่ผงชา
ก็สดน้ำร้อนก่อนแล้วใส่ผงชา แล้วนี่คือผงชา โอ้โหเขาใส่เยอะไหม
เออ ใส่ไปเถอะ
เอาแค่นี้ก่อน กินได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้เอง คำใหญ่
โหกินไม่ได้หรอกคำใหญ่เบ้อเลย เออ อืม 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 อร่อยอันนี้ก่อน คืออะไร อันนี้เป็นแบบที่เรากดสั่งมานะคะ เขาก็จะยื่นไม้เสิร์ฟให้เราทำใหม่ ชิมทูน่า
เผ็ดไหม
เผ็ด อ่ะ อืมอร่อย อืม อืมอร่อยมาก
<laughs> มันคือเนื้อปลาอะไร
อ่ะทูน่า
แดงเลย
มากุโระ
สีแดงเลย คำละเท่าไหร่ทูน่า
สี่ร้อยเก้าสิบเยน
สี่ร้อยเก้าสิบเยน
อืมหนึ่งร้อยเหรอ
โทรศัพท์เธอเก็บแล้วนี่ เอาแนวไหน
เราจะกินอะไรอีกดี อันนี้คือปลาอะไรอ่ะ ปลาทรายแดง อันนี้คือปลาทรายแดง อันนี้คือหอยเชลล์ มันแปลว่าอาหารทะเลคืออะไรไม่รู้ อุ้ยแต่มันน่าอีทมากเลยอ่ะเอาอันนี้ดีกว่า ปลาอะไรไม่รู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรไม่รู้
โอ้อันนี้มีอันนี้ด้วย
อืมเสียงร้อง อืมอร่อย อันนี้มีวาซาบิข้างใน อืม อืม
อันนี้คือปลาอะไร
ไม่รู้
มีมะนาวด้วย
ปลากระแดง
เอาวาซาบิอีกไหม
อืมฮะ
อ๋อใส่ซอสเอาเหรอ เธอกินวาซาบิเล่นเลยหมดเลย
อร่อย เอาอันที่สอง โอ้โห อื้อหือ
กินได้
ปลาไหล เบลอเลย ล้นของจริง เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่ปลาไหลนะคะ ที่เรากินไปอ่ะ มันเป็นปลาอะไรไม่รู้อ่ะ อือหือ อร่อย แต่แบบหวานอ่ะ หวานซอสอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ที่เขากินตอนแรกไม่ใช่ปลาไหลอะไรไม่รู้ แต่รสชาติอะย่างมาเหมือนปลาไหลใส่ซอสแบบปลาไหลอ่ะอืม ยอด
สุดยอด
ชิมไหมนิดหนึ่ง
อืม
อร่อยเนาะแต่หวานอ่ะ
อืม ใช้ได้
อืม โอเคของน้องก็ไม่รู้
หึ
อืม
เยอะไปไหม
อืม อร่อย โอ้ยตาลอยเลย อืมเขากินไปกี่จานวะเนี่ย เอาเลย กินไปทั้งหมด หกจาน
หกเจ็ด
หก
หกเหรอรวมวันนี้ด้วยนะ
จานจานหนึ่งมันเป็นจานเบียร์ไง
อ๋อ
หกจาน อิ่มแล้วทุกคนเราเช็คบิลอ่ะ ก็กินชาก่อน อืม น้ำชาเขาอร่อยอะ